บาลหนึ่งสองสามเย้ตรวจพี่เกาแม่ โอ้พี่น้องเอ้ย้
โอ พูดแล้วป้า
ถ้าผมไม่เสียทำให้กินบ่อย
อื ม
พวกมึงนี่ เขาแบบต้มน้ำเดือดปุ๊บ
อ่ะอ่ะฟังฟังฟังเออพอนานเกินให้สุดให้สุดก่อนนานพอแล้วไม่ต้องอธิบาย
เขาต้มต้มทั้งเป็นเลยนะ
เออพอ
เจ็บแต่เรื่องพวกเพื่อนพูดจะตีภาพอะไร
โอ้ยพี่น้องเลย
เนี่ยพูด
ลองชิมน้ำดูก่อน
ปีนี้เพิ่งกินครั้งแรกครับ
อ่า
เออมาสู่กินสามโลอุ้ยอึงกินอึง หลวงพ่อ พ่อได้โดน แช่ฟิตไว้ครับต้องต้องหมุนอีกทีหนึ่ง หมุนออก อุ้ย
จอดครับ
โอ้ยูทูบเบอร์มากครับตัววัชรพลก็มาเสียภูมิก็มากินอึ่งภูมิกินอึ่งไหม
กินพี่
โอ้ดูหน้าตาก็เหมือนอึ่งนะหันหน้ามา ครับผมเอ้า มาได้ได้นี่ โอ้เคยขาดไอ้พงคนหนึ่งในคู่เคยเนี่ยเอาฝากติดตามแล้วกำลังลงเลี้ยวลงหยังกันกำลังมันลูกท้ายลูกหยังได้โบนัสกัน
แม่นครับ
ครับผมป้อมเพชรนี่อีกคนหนึ่งครับผม ทะเลาะกับเมียไม่ได้แก๊งนี้หายไปสองอาทิตย์สามอาทิตย์ ดีได้ภูมิมันไม่ได้ถ้ามีเมียอยู่ใกล้ๆกับพี่ชายจะกลับบ้านแบบนี้ไหม
ผมจะหาเมียคนอยุธยาให้มันอยู่
เฮ้ยนะมึงไอ้ถ้าเองไปเองจะอยู่แก๊งเดียวกันหมดนะเองอยากอยู่มันไหมเนี่ย ฮะ นี่คนนี้ต้องบวชเป็นพระอย่างเดียวนี่ บวชแล้วบ่ซื้อได้ไรเนี่ยเบิ่งเพื่อน
<laughs> บอก
บ่ซื้อบ่ซื้อเบิ่งหน้าตาคนแหละ
เอาดิ
ส่วนล้างแล้วครับผมล้างอย่างดี ผมก็เสร็จแล้วเดี๋ยวแต่ต้นหอมหน่อยนึงเอาต้นหอมล่ะ
ผมไปซื้อยาครับไปซื้อยากับแก้มไว้ที่เจ้ากิน
ผมบอกให้พ่อไปซื้อต้นหอม
ผมเจ็บท้องผมไปซื้อยาแค่เจ็บท้อง
เจ็บท้องเจ็บหลายบ่
เจ็บหลายอยู่ขีดเป็นท้องร่วงครับ
โอ้ยให้ไปซื้อต้นหอมไปซื้อเนี่ย
ไอ้พูดมาแก้ว
กลับไปซื้อไหม
เดี๋ยวคนเดียว
<laughs> พี่น้องเอ้ย ตบอึ้งสิสุกใส่สิมาหุงเขาอีก
แต่นี่เขาเนี่ยหนึ่งเขาเดียวเขาเหนียวมันมันเป็นเขาเจ้า
เอาเป็นแนวไหนพ่อผมนึกว่าพ่อหุงเขาแล้ว
ผมก็ถามเจ้านะนึกว่าเจ้าเจ้ากัน
โหล ซื้อข้าวมากี่ห่อ
ซื้อข้าวมาเลยซื้อมาสักสิบสิบสามห่อไม่ต้องหุงแล้ว
ซื้อข้าว ซื้อมาสิบสามห่อนะพี่
เงินไม่พอเดี๋ยวมาพี่สิบสามสี่ห่อ
ครับ
มาเขาไว้หลายแล้ว
บ่ต้องมาไว้เฮ็ดกินมื้อน
ข้าวเหนียวอย่างเดียวอะพี่
ข้าวเหนียวอย่างเดียว
ข้าวเหนียวอย่างเดียวสิบสามห่อ
พ่อตาลืมหุงข้าวหมดคำพูด
บ่ได้หูลืมแต่ว่าบ่ได้ลืมก็ว่า
เอ
จักคุณเจ้าจะสิมาตอ้นไหนเนาะกันที่การผมจะมาเขาไว้
ย ส่วนสิมา ส่วนสิมาต้มอึ่งส่วนสิมาโอ้ยหมดคำบอกพญาเด็ดดวงเบิ่งแน่ โอ
แต่ว่าค้รับ
อึ่งมาแล้วครับล้างเรียบร้อยทำความสะอาดเทเลย
คนป่วยครับกินยาช่วงนี้กินยา
ตักเลยครับสวย ทำไมทำรุนแรงกับน้องจังอ่ะ หยุมลงไปสวย เฮ้ยต้มมาเลยครับสามกิโล
แซ่บพี่น้อง
โอ้ย อ่อนซ้อน เอาให้มันจุกๆนี่ นี่ ปวดวัชรพล
อืม
อือ เจ็บมัวมุกกุก เว้านั่นเว้านี่กล้าซื้อบ่เอิงโลละสี่ห้าร้อย
ผมมันแพ้ปวดขาไม่มีปัญญาซื้อ
อันผมบ่ซื้อไว้พ่อกินบักท้องพูนซื้อเจ้ากินบ่
ไม่ได้กินครับ
หามันแน่นตัวโทรหามัน
โอ้พี่กินต้มอึ่งไหมครับ
คน คนเยอะๆเออจะบอกว่าเป็นเทรนเนอร์
ครับผม
ทองพูนเขาไม่เชื่อ อ่าโทรไปปุ๊บทองพูนตัดสาย <laughs> ส่งมันแน่
อาจารย์
บอกไป
เฮ้ย รอโทรศัพท์ก็บ่ได้
ต้องถามแล้วด้วย
พี่น้องเอ้ยฝนบุกบุก
ราคาลดน้ำหนักแล้วพี่ยังลองคาราโอเกะเลยอะ
โอ้ปวดแล้ว
เดี๋ยวผมถามไม่ตอบหมดเลยหมดเลย ถามว่าจะไปกำลัง
รอบสองรอบสองโรยโปะหน้าไว้ก่อน
จากโล ก่อนลดน้ำหนักเป็นคนละเท่าไหร่
ใส่ลงไป โรยตามหัวอึ่งไปเลยไล่โรย
ไล่บอกคนเนี่ยคนไล่ถาม
เดี๋ยว
อาจารย์แต่เรื่องพวกเพื่อนผมจะตีภาพอะไร
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยผู้ทำลาย
ล้นหมอล้นหมอล้นหมอต้มอึ่งล้นหมอครับพี่น้อง
ทำลาย
ปวดแล้วปวดแล้ว
น้ำแข็งก็ใส่กระติก
สวดมุกกูกสวดมุกกูก
ผมเอามาจากกระติก
สวดมุกกูกต้มอึ่งครับผม วัชรพลนะครับ
อ่า
น้ำ
อือ
โอ้สุดยอดป่ะ
มีแรงไหมพี่
แห้งครับแห้ง
บ้า แค่เลย
เจ็บป่ะ
เสียบครับแซ่บแซ่บมากครับ
เสียภูมิครับ นี่ครับผมมวยเอฟร้อยปอนด์นี่ตัวสู้ละเป็นครั้งแรกที่กินอึ่ง
ครับพี่
โอ้อ่ะเป็นครั้งแรกครั้งแรกจริงป่ะเนี่ยแม่บอกว่าไม่เคยกินเลยเดี๋ยวนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาซดน้ำร้อนๆนี่เลยเออ
ครั้งแรกดิ
เอาลองเบิ้ง มันต้มไก่มันอะไรเนี่ยเป่ากันนะเดี๋ยวลวกปากปากยิ่งเบ้ออยู่ มาซด ไอ้น้ำน่ากินบ่อยมั้ง
เคยกินพี่เลย
ว่า นี่น้ำต้มไม่ใช่นะเป็นไง
เอือ อร่อยพี่
แบบเปรี้ยวนัวๆเนาะ ไหนโล่งไหม
ลงแล้ว
สุดยอดไหม
มีแรงอ่ะพี่
เนี่ยมัน สุดยอดไหมหนูถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กี่คะแนนถ้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเต็ม
ยอดพี่ เต็มดิพี่ไม่หักอ่ะ
เอ้ ยไม่หักเลยเวลาครั้งแรกครั้งแรกป้อมเพชรครับป้อมเพชรนะครับกินเคยกินบ่อยแล้วแต่คือว่าของปีนี้เนาะ
ทีนี้เพิ่งกินครั้งแรกครับ
รสชาติรสชาติป่ะ เดี๋ยว
ถึงเครื่องถึงขิง
เออเดี๋ยว
แซ่บหลายครับ
กำลังหากินบ่อยแล้วแต่คือว่าจะลองชิมน้ำดูก่อน ฉลามขาวครับแชมป์ลุมพินีเป็นไง ใช่ป่ะ
สมุนไพรถึง
ถึงเล่นป่ะเอาส่วนมันเบิดจะได้มีแห้งโอ้ยบุญนะ ปากบานมากครับพี่น้องคู่นี้ตรวจป่ะ
ช่วยครับ
ใส่ทีเดียวเลย
อือ
โอ้โห
ว้า
ปวดแล้วป้า
โอ้
กระโดดอึ่งกระโดนอึ่งกระโดนครับ
ป้า ดพี่น้องเอ้ยขาดบางงี้เลย
ถาดบักใหญ่ถาดบักใหญ่
เอาวันนี้พี่น้อง
อึ่งกระโดนอึ่งกระโดน
ลุยลุย
ขึ้นรถได้
ลองลองแม่มึงดูต้มมึงพี่น้อง
เรียบร้อยเรียบร้อยครั้งแรกครั้งแรกคนผู้ยูทูบเบอร์
โอ้ยมันฉลองต้มเองไหม
พี่เอาข้าวเหนียวเรื่องอ่ะ
ทำ YouTube กันหมดแล้วแฟนเพจกันหมดแล้วเรียวหมดแล้ว
ฉลองต้มให้กินมันฉลองกินดีว่าวัชรพล
หอไงครับ ตัวเลยครับผม
โอ้ดี อันป้องป้องอันนี้มันอย่างวะไอ้บิโก้ไลไปไว้อย่าง
ร้อนครับ อย่าลืมเอา อู้หอนบ่
แอปไลฟ์สดนี่แหละ
หอนมือ
ฮ้อนว่ะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อู้อันนี้ตัวไข่เว้ย โอ้ ของประกอบไอ้ภูมิหาดู
หมานว่ะ
นี่พี่
หมานว่าอู้
หาตัวใครผู้ใดได้ตัวใคร
คุณหมานมันว่าอู้ไข่เต็มท้อง
เฮ้ย
วัชรพลตัวเล็กแต่มันท้องเออ
ทำไมมันดีวะ
น้อยแฮะ
ให้น้องหน่อยแบ่งน้องหน่อยแบ่งน้องด้วยคนละครึ่งเออ
เออโอเคเนาะ
เออไอ้เหี้ย
ใครแม่งฮอเลย
เตะแม่ง
ได้แล้ว เออแบ่งน้องด้วย
มันคู่เตะไปหรอคู่เตะถามว่า
มัน หาไปเห็นมันนี่ไงไอ้พุ่มอ่ะนี่ลูก
หาไม่เจอไอ้ภูมิ
ครับพี่
นี่ไข่มีนี่
ไอ้ตัวนั้น
จานด้วยนะครับอาจารย์
ท้องป่องเอ้ย
ตัวนั้นทำไมเหมือนพี่หลองอย่างวะ
เอ้ย
นี
ไอ้ภูมิ
่เอา
ป๊อป
จับ
แล้ว
ซัดไปยัง
ดูนี่เหมือนพี่หลองไหมตัวนั้น
ดูวัชรพลนะครับ
เอาแล้วเอาแล้วคือพี่น้องยังไง
ไอ้อองลองไหม
เลือไข่โคตรมันอ่ะ
วะ
เอออร่อยไหม
มันจัดอ่ะพี่
เป็นครั้งแรกกินแต่ทำไมมันตักไปที่สองตัววะ
อ๋อ
ตัดไปเลยตัดไปเลย
มันโดดมันโดดมันโดดพี่มันโดด
อ่าลองดูโอ้หลวงพ่อ
ช้อนนี่มีไงช้อนเยอะๆช้อนหมดเลยภูมิ
อ่าโอ้ย ภูมิเออเอาเอาข้าวจิ้มภูมิ ว่านะกินไข่มันพี่น้อง
จะลองได้ช้อนไหม
น้ำอีก
ได้แล้วครับผมได้แล้ว
ดูพี่ดู
แล้วแม่อาจารย์
มาอาจารย์มา
อ๋อ
โอ้สีพุ่งกินไปกินไป
ห่อน
ห่อนอยู่เลย
ได้เสียป้อมตรวจป่ะ
แสบอยู่ห่อนอยู่
เออเก็บไว้ จานนี่ช้อน นี่ตักเยอะขนาดไหนช้อนเยอะแยะ
อาด
ปากหนา
เมียง อืม ปวดตั้งแต่จมแล้ว เสียบลงบ่
แซ่บครับ
ไอเสียบพวกเขากินหมดเลยเอาน้ำหนอกเคี้ยวเลย
ใช่พี่
เออยำเลยยำกระดูกมันเอออันละ ยำละสดน้ำ เออ จะไปกินแต่เนื้อมันน้ำขานมันไก่เด้ โอ้วัชรพล ไอ้ป่าสมทากินด้วยนะโอ้ป้อมเพชรตรวจเอาตรวจเอาพี่น้องคน
หาตัวใครอื้อนี่แม่
คนหามาอีกแล้ว โอ้คนยันเมียเนี่ยมันยันมันหมานใครวะ
มันหมานใครล่ะ
คน
หาว่าเดี๋ยวมันสะเทือน
บอกเรื่องยันเมียแน่นอนเนี่ยเลย โอ้ยหลวงพ่อยันเมียบ่เนี่ย โอ้ เอาพี่น้องกินอยู่มีความสุขอยู่ได้บาทเนี่ย เจ้าก็บ่กินน้ำมูไปยัง
ทำไมยัง
จังไดก็ให้สุขภาพแข็งแรงคือเก่าละหมู่เฮาก็ได้กินข้าวน้ำกันแล้ว
น้ำเนาะ
เออเฮ็ดกินว่าสิป้อมเพชรตีไฟนาก็ขอให้น้องได้โบนัสให้น้องมีชัยชนะเด้อน้องล่ะรู้บ่
ไอ้เบิ่ง
กำลังคาบแล้วก็วัชรพลขอให้ได้โบนัส นะครับแล้วก็ฉลามขาวขอให้ได้โบนัสหรือว่าได้อัดฉีดเยอะๆ ไอเสียภูมิก็ขอให้เป็นยอดมวยพ่อจ๋าก็ให้หายเจ็บหายป่วย
ขอบคุณครับ
แล้วก็ อนุรักษ์ก็ขอให้อาจารย์มิสุภาพหรือว่าอาจารย์อนุรักษ์
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ป้อมเพชรเด้อล่ะเด้อ อาจจะได้เข้ากับโซฟาเขาเลยเย่เด้อบานนะหนึ่งสองสามเย่ ตรวจคือเก่าตรวจคือเก่าพี่น้องเสียบ
กิจกรรมผู้ใด นี่กิจกรรม
มันเนาะว่าแล้ว บอกว่าได้เข้าปาก
พี่เงี้ยแซ่บไหมครับมือนี่
อืมปุ่น
พี่เงี้ยแซ่บเลยพี่
ปุ่นแบ่งไข่ไอ้ายเสย น้ำไอ้ายห้องไป ฮักกันดีแล้ว ว่าไม่กินเขามากล่าขอเมียไปว่าไม่กินเขาของพ่อจ๋าขอไป ขอแล้วบอกแล้ว
ไม่ เขาไม่ว่าอะไร แต่แต่แต่พี่อย่าพาไปนวดก็พอ
โอ้ บัวมันต้องขออนุญาตได้พ่อ
เปลี่ยนบอกธรรมดา
แม่นคือเมืองไทยคือกันได้ผู้หนึ่ง ของแท้ได้เมีย เป็นได้เคยถึงตีบ่เนาะเคยถึงเมียก็ตีบ่
บอหรอก
เอาโมโหเขาก็ตีธรรมดาละ
ใครดู
บางแต่บางแต่บางแต่หัวพ่อจ๋าล้วน พิจบาดแผลมันได้บ่เป็นตีมวยได้เมียค่ะ
ไม่มีหรอกพี่หรอกเอ้ย
บอกไป
พี่หลองมีไข่บูดด้วย
สาว
โอ้โห มาแล้วครับผมโปรดไปจ้ามาท่านที่หลังเขาเอาซ่อนเอา
อาจารย์มีแล้ว
น้ำมันน้ำมัน
ช้อนช้อนช้อน
อืม
มาเดินใกล้สุกแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาทันหมูพอดีได้บัด เอานึกว่าจะตักอึ่งไปจับไก่ก่อน
ชวนมากินเองไม่กินไก่กว่า
ตักอึ่งตักอึ่งอ่ะ
เอาตักอึ่งส้นร้อนๆก่อนแล้วอ่ะชิมชิมให้หน่อย เวลาน้ำพอจะกินอึ่ง นี่
อืมแซ่บ
แซ่บนะ มันตัวเล็กหน่อย อืมไข่ด้วย อ๋อที่ที่ที่กินไก่นะวันนั้นเอามาไว้จานเนี่ยขวาก้อนยันกินโคตรกินนะ
เอาไว้พี่ อืม
ดึงแล้วโอ้นี่ควางแท้แต่คนอีสานเอาตัวเนี้ย ยำมันหัวเลยแมนนี่ยำขา โดนได้กินเอาเอาพุงมันออกแน่ตัวเขากินหมดเลยนะพวกพุงพวกยัง
แต่บอกแต่บอกอื่น แต่บอกอื่นพระแก้วเป็นไง
กินเลยหนังเลยนะ
เองคนใครใครที่ดีไหม
ว่าว่า ว่ากินหนังด้วยโอ้แกอยู่
แกอยู่
ไปสิเอานั้นออกก่อนเอียงก่อนดำอันปอดมันออกก่อนเออ
ขี้ขี้ไม่ออก
เว้ยโอ้เรียกออกเป็นอยู่ทั่วนี่คุณว่าคนบ่เต็มบาท เออ อืมโอ้ยปุ่นอ่ะ ปุ่นปุ่นโอ้มาทีหลังหมู่พี่น้องปุ่นอ่ะเว้ยมันเฮ็ดเป็นอยู่ไผว่ามันบ้าเนาะเออน่ะปุ่นเอาห้องท้องแล้วก็ซดน้ำได้ว่ะน่ะปุ่น
เอาพี่กินได้หมดเหรอ
ได้หมดได้หมดอู
ได้หมด้แต่บางคนเขาไม่กินตับ
คำเดียว
ยำปุ่นอ่ะ โอ้ยลำโบระยองเอาปุ่นอ่ะมาทุ่มจังหวะพอดีเลยว่ะ อืมเห็นบอกไก่มันก็ไว้ตัวตีเห็นว่ามันฉลาดผู้ใดเป็นมวยงูดูนี่ ผู้ใดบ้านมวยงูมันเอาไว้จ่ายแต่ของใหม่หนึ่งร้อยปวดแล้ว
กินอึ่งก่อนเลย
มันธรรมดาเลยเนี่ย
ลองเนาะ
ไข่หรือน่ะ
ไข่ดิพี่
โอ้โห จวบ มันมัน
ไข่มันได้แมงเม่าเปล่าของภูมิ มันมีแมงเม่าแล้ว
นั่นแล้วมันแล้วมันแล้ว โอ้สดนอนบ่ว่างเลยว่ะ โอ้มาทุ่มจังหวะเถอะเนาะต้มบึง
อืม
มาทุ่มจังหวะเนาะ
อืม
กี่ปีแล้วไม่ได้กินต้มบึงเนี่ย
ประมาณ หกเจ็ดปีแล้ว
เอาถามจริง
จริง
ป้าตัว หกเจ็ดปี
ตั้งแต่พ่อ พ่อผมยังไม่เสียทำให้กินบ่อยื
อ ม
ต้มอึ่งนี่ เขาแบบต้มน้ำเดือดปุ๊บ
อ่ะอ่ะฟังฟังฟังเออพอละนานเกินให้สดให้สดก่อนนานพอแล้วไม่ต้องอธิบาย
เขาต้มต้มทั้งเป็นเลยนะ
ตัดบทตัดบท
เออพอพอพออ่ะมาสดก่อนสดแล้วกินตักอึ่งไปเออคำนี้เออพอแล้ว ผมพูดถึงเรื่องอดีตเรื่อง มันยาวครับผม กูเมยนะมันสวดสิเบาได้ ปวดโอ้ ปวดอ่ะ อืมบดห้าหกเจ็ดแปดปีไม่ได้กินวัน
เนี่ย
แม่น
โอ้ทำงาน
ปวดอ่ะ ปวดอ่ะสาใจคนมาท่วมงูเนาะ
อันนี้อึ๋ง
อืมอืม
เป็นไงรสชาติน้ำซุปยำยังแซ่บบ่แจ่วบ่
แซ่บ
เนี่ย
อืมเดี๋ยวอ้าม
โอ้แต่มันจะเริ่มมันซ่อง
ปวด ปวดนะ ปาดกินอะไรบ่กินขามันกินแต่ตรงไหนมันนี่ป้อม
อืม
กินตรงไหนมันเอาบ่
หัวบ่กินขาหน้าบ่กิน
เอา ว่าไปไหนอีหลีเด้ขาหนานบ่กินอีหลีเนี่ย
อืม
ชอบเล่นช่วงล่าง
ช่วงล่างอย่างเดียว
โอ้
ไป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 
ย ตัว
ชอบเล่นช่วงล่างอย่างเดียวชอบ
โอ้กลับแล้วพุ่นไล่พุ่นไปขาของมาบ่พุ่น
หืม
เพิ่นน่ะ
มันน้อยเลย้
โอ บักนี่บ่กินขาหนาอีหลีเดียวพี่น้องบอกป้อมเพชรบ่กินขาหนาอีเดียว
ขาหน้าเอา
เอ อ
เหนียวมัน
บางทีราคาเต็มเบิดเหนียวขาหนาไหมก็
โอ้ยมันน้อย
ดินมันไหนดินนี่นะครับ
โอ้
อุ้ย
อิ่มกันหมดแล้วครับกินเสร็จแล้วเราก็ไปเลย
ปลูกมันละขนาดมันน้อย ไปรถไปยังครับไปยัง
ให้พ่อเจ็บล้างจาน
เนี่ยกับบัญชีเดี๋ยวเพื่อเอาละ
ไม่เห็นสุกินพอเงินได้เนี่ยพุ่นน่ะหลวงพ่อ
ก็ขอน้ำพูดหลาย